ดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องเมฆ
ติดค่ะ
สิทธา วันนี้เราจะมาเก็บ โอ้โหเด็ดจ้ามาก ตอนนี้เราจะมาเก็บใบกะเพรานี่แอบเด็ดไปแล้วเนาะ
เพื่อไปทำกะเพรากันนะคะวันนี้
ใช่ แต่เรามีผู้ช่วยนะคะก็คือตากล้องมีนั่นเอง แล้วก็มีผู้ช่วยคนหนึงที่อยู่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับต้นกะเพราเล็กๆนะคะที่เราปลูกกันเองนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ลืมบอกว่าคนที่อยู่หลังกล้องก็คือแม่เรานั่นเอง
แล้วก็ไร้สารพิษด้วยนะคะปลอดภัยออร์แกนิกแน่นอนค่ะ
อร่อย
เด็ดเลยเด็ดเลย วิธีการเด็ดใบกะเพรานะคะมีสองแบบนะคะก็คือเด็ดใบอย่างนี้นะคะหรือเด็ดอย่างนี้นะคะ
โอ้โหเด็ดเป็นช่อเลย hardcore แล้วตอนนี้ hardcore
อย่างนี้เลย อ่าไป
มาเซ่
นี่นะคะเป็นกะเพรานะคะที่เราไปเก็บตะกี้นะคะ
อันนี้แล้วก็ถึงมาแล้ว นี่คือ ราก
เราจะมาดูวิธีการเด็ดกันนะคะ
แต่ต้องตัดรากแต่ต้องแต่ต้องแต่ต้องตัดรากแต่เลยตัดแต่ต้อง
ถ้าเกิด
ตัดรากก่อนนะคะ
ถ้าเป็นใบอย่างนี้นะคะคือแบบดึงอย่างนี้ได้เลยนะคะ
อืม หันไปมอง
นี่ดึงอย่างนี้เลย
หันไปมองข้างหลังหน่อย นี่แม่ดูเลย
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กับนี่เลย
เราแกะ แล้วเราก็แกะ
วันนี้นะคะเราจะทำเมนูกะเพราหมูสับลูกชิ้นไก่ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีหมู cp หมูสับ cp นะคะเขาไม่ได้จ่ายนะคะ
แต่ แต่ตอนนี้เราก็เราก็หั่นเสร็จแล้วฉีกเสร็จแล้วด้วย
ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นไก่นะคะ
เอ๊ะอันนี้เลยนี่เลย
ของแบรนด์ชิคไฮโปรตีนนะคะ
ซึ่งเราไม่เขาไม่จ่ายแต่เรา
ข้อดีของอันนี้นะคะก็คือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat นะคะแล้วก็ high protein ด้วยซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะคะแต่ถ้าเกิดสนใจ ชิค chicwey High Protein ดูอยู่ก็ถ้าสนใจก็จ่ายได้นะคะยินดีเลยค่ะ
จ่ายได้ ยินดียินดีสปอนเซอร์นะคะ พลาด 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 พลาด
อ้าวเอาเอาไว้ดี โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะลูกชิ้นมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็
ซึ่งเรานะคะก็จะตัดนะคะเพราะว่าคนในบ้านเราเนี่ยมีเด็กสองคนก็คือเมฆนะคะกับเมย์นะคะซึ่ง
ปลอ
ตัว
เตือน เด็กที่เด็กที่น่าไม่มีผู้ปกครองอย่าทำ
ค่ะระวังก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่หั่นลูกชิ้นนะคะอาจจะทำให้เราทานเข้าไปเนี่ยอาจจะติดคอได้นะคะเราก็ต้องหั่นกันก่อนนะคะ
ระวัง เออก็ได้ลูกชิ้นก็โดนมือก็คือนั่นแหละ
ก็ขอเตือนก่อนนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆใครก็ตามนะคะที่เด็กอายุน้อยๆค่ะก็ขอให้มีผู้ปกครองดูแลในด้านนี้ด้วยนะคะ
ได้ เอ
หั่นแบบนี้นะคะ
้ย professional professional professional
นี่ก็หั่นไม่ตรงหรอก หั่นกันอย่างนี้นะคะหั่นครึ่งเดียวนะคะเพื่อป้องกันการติดคอเนาะ
มีความเป็นเชฟอยู่ในตัว
โอเคค่ะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น กระเทียมนะคะแล้วก็ตอนนี้ลูกชิ้นทำเสร็จแล้วด้วยซึ่งเราก็จะใช้เครื่องปั่นกระเทียมไหมเนาะ มาไหมคะเครื่องเครื่องเครื่องปั่นกระเทียมนี้มีประโยชน์ยังไงคะ ไม่เหลือมือประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ช่วยในการปั่นให้แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลานี่ก็คือกระเทียมของเราให้เราจะ
เข้ามาเลย
ใส่เข้าไปเลยนะคะเย่ จริงๆก็บดอย่างอื่น
นี้
อ้าว โอ้ย โอ้โห
ระวังมีดหล่น
จริงๆเราก็สามารถ แล้วจริงๆแล้วก็ แล้วเราก็สามารถบดในสิ่งอื่นก็ได้เนาะเช่นเช่นบดพริกอะไรอย่างเงี้ย
เย่ อืมอืม
มันบดพริกได้ใช่ไหมให้คุณตากล้องทำให้นะคะ นี่
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มือปริศนาของเรา เป็นยังไงอะ
ดึงเลย
สามสอง อ่ะ นี่ช่วยจับหน่อยอ่ะช่วยช่วย เย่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 ขอลองบ้างค่ะ มาเดี๋ยวพี่ให้มีลองทำดูบ้างมีทำทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วว่า นี่นะคะเราจะพิมพ์บทมาแล้วนะคะจากตัวมิงเลยอะไรอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะกล้องขออนุญาตซูมค่ะโฟกัส นี่เลยแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็
ไหวนะ เออ อ่ะ อ่ะ เลข
น่าจะไม่ไหวนะพี่เมย์
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จแล้วนะจะเป็นอย่างนี้เลย เย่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 นี่เหมือนไข่เจียวไปหน่อยนะทุกคน
ปลา ใช่ทุกคนเนี่ยสามชั้น
บรุสไหลมาโอ้ยน่ากินน่ะ
อุ้ยน่ากิน
โอ้โหไหลย้อยไหลย้อยหืม
น้ำเปล่าอืม
ไหลย้อยเชียว
อืมกินเลยนะครับ
รสชาติเป็นไงคะอ่ะให้ดูให้ดูนิดหนึ่งโอ้โหย
ร้อน
เอาอ้าวไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหม
ร้อนครับ
ร้อนแต่อร่อยนะคะ งับ อืมดูหน้าดูหน้าโอ้โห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 เอาสิโอ้โหโอ้โห
ความเค็มๆของของไข่ บวกกับ
ดิยา ว้าย อีกแล้วอ่ะ
ทุกคน
อ้าวน้ำฟัง
โอเคน้ำน้ำน้ำ แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่คนจะบอกนะ เดี๋ยวทุกคนถามว่าเอ้ยพี่พี่พี่ลูกชิ้นพี่ขายหรือเปล่าเขาไม่จ่ายแต่เราจ่ายแต่ถ้าจะสปอนเซอร์มาก็ได้
อ่า สนใจก็นี่นะคะ อืมอร่อยมาก ลูกคนอร่อยมากลูกชิ้นใหญ่มาก
อืม ลูกชิ้นมันจะเหมือนมีความเผ็ดๆนิดนึงอ่ะ
ก็จะเป็นรสพริกสดไหมล่ะ แบรนด์ชื่ออะไรคะ
อืม
แบรนด์ชื่ออะไร ลืมชื่อแบรนด์แล้ว
อืม
โอเคบ๊ายบายทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ
ต้อง
กดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ด้วยนะคะ <laughs> ขออันหนึ่งนะคะ เวลาให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปเรานะคะ อย่าเลื่อนเลยนะเราตั้งใจทำงานมากนะคะเกือบชั่วเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะคลิปนี้
อย่า โอ้โห
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ ไม่ เชิญชวนให้คนดูหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม กดแชร์
subscribe ด้วยนะคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ลาไปก่อนนะคะ